นี่คือผักตบชวาวัชพืชน้ำมีประโยชน์มากกว่าที่เราคิด วันนี้เกษตรวันหยุดภานุจะนำมาเลี้ยงตั๊กแตนเป็นการอนุบาลลูกตั๊กแตน ซึ่งเป็นอาหารต้นทุนต่ำในการเลี้ยงตั๊กแตน มาแล้วครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็จะพามาเลี้ยงตั๊กแตนด้วยอาหารต้นทุนต่ำก็คือผักตบชวานั่นเอง การเลี้ยงตั๊กแตนของเกษตรวันหยุดภานุเริ่มจากฟักจากไข่ได้ 10-15 วัน เราก็จะเริ่มให้อาหารเป็นหญ้าหวานอิสราเอล แล้วก็จะเป็นใบตอง วันนี้อาหารอีกหนึ่งอย่างที่เราใช้ก็คือผักตบชวา เป็นวัชพืชน้ำที่มีประโยชน์มากมายที่ใครๆก็มองข้าม แต่ว่ากับเกษตรวันหยุดภานุนั้นเราก็จะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส ผักตบชวาที่เราเพาะไว้ในสวนเราก็จะมีประโยชน์ในการให้อาหารลูกปลาและก็ลูกกุ้งฝอย ไม่ว่าจะเป็นหอยขม หอยเชอรี่สีทอง ตลอดจนการเลี้ยงตั๊กแตนวันนี้เกษตรวันหยุดภานุจะมานำไปเลี้ยงตั๊กแตนโดยการใช้ผักตบชวาแบบนี้นะครับเป็นอาหารต้นทุนต่ำเสริมกันไปกับหญ้าหวานอิสราเอล อาหารมาแล้วครับเด็กๆ เราก็จะมาตัดรากออกเพื่อที่จะเอาเฉพาะใบและก้านไปเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ ส่วนรากวัชพืชรากผักตบชวาก็จะเอาไปคลุมต้นไม้เป็นปุ๋ยพืชสดไปในตัวประโยชน์มากมายของผักตบชวา ตัดแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเอาไปเลี้ยงหอยเชอรี่ก็ได้นะครับ แต่ว่าเทคนิคเราก็คือเราต้องทุบๆนะครับ ถ้าเอาไปทั้งต้นแบบนี้หอยจะกินยากนะครับ ตั๊กแตนก็จะกินยาก เราก็จะตัดทำความสะอาด เอาเฉพาะใบนะครับ หอมมากนะครับ เด็กๆมาแล้ว อาหารโปรดของเด็กๆ รอกินกันแล้วนะครับ อันนี้เป็นลูกตั๊กแตนเราประมาณ 10 กว่าวันนะครับ ก็เริ่มโตแล้วนะครับ อาหารต้นทุนต่ำก็คือผักตบชวา ใช้เลี้ยงตั๊กแตนได้นะครับ แรกๆก็เอามาลองให้ตั๊กแตนกิน ก็กินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ฝึกไปเรื่อยๆ เขาก็จะกินเป็นนะครับ ผักตบชวาก็ถือว่าเป็นอาหารอีกหนึ่งทางเลือกในการเลี้ยงตั๊กแตน เป็นอาหารต้นทุนต่ำไม่ต้องลงทุนอะไรเลย มีประโยชน์มากมายหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นที่หลบ ให้กับปลาหรือว่าจะเป็นอาหารของลูกกุ้งเกาะกินรากของผักตบชวา ช่วยฟอกอากาศในน้ำ และก็ยังสามารถเอาไปทำเป็นงานศิลปะหัตถกรรม งานจักสานจากผักตบชวา และก็ยังทำผลิตภัณฑ์ได้อีกหลายๆอย่างรอติดตามชมตอนต่อไปว่าเกษตรวันหยุดภานุ จะเอาผักตบชวาไปทำอะไรบ้างนะครับ ส่วนที่เป็นรากผักตบชวาที่เราตัดออกก็จะเอามาคลุมโคนต้นมะพร้าวเป็นการเติมปุ๋ยพืชสดและความชุ่มชื้นให้กับต้นมะพร้าวเรา แล้วก็เอาไปคลุมกอไผ่เป็นการทำหน่อไม้นอกฤดู เป็นยังไงบ้างล่ะครับ ประโยชน์ของผักตบชวา มีมากกว่าที่เราคิด ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เกษตรวันหยุดภานุด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปละ